เอาละครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับเกมที่มีชื่อว่า Drone Out ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นเกมที่มีชื่อว่า DreadOut นะครับ กับผม birdzni ครับผมเกมเกมนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นเกมที่แบบว่าเป็นเกมเกี่ยวกับผีนะฮะซึ่ง อ่าตอนนี้นะครับมีจำหน่ายแล้วนะฮะที่อ่าเกมตรีมนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยโหลด demo ออกมาลองทดลองเล่นกันก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราเข้ามาที่อ่าตั้งชื่อกันก่อนเลยครับ ซึ่งตะกี้นะครับผมก็ได้เข้าไปลองเดินเล่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันนะครับ ตัวหลักของเราตัวละครหลักของเรานะฮะก็ชื่อลินดา หรือลินดายานอวกาศเป็นน้องของเจนสัมผัสได้นะครับ ก็ เข้าเกมกันเลยครับ มาแล้วฮะลินดงลินดา ลินโซดงลินโซดาหรือเปล่า สภาพตอนนี้นะครับก็เหมือนกับกลุ่มนักศึกษาของอ่า อินโดนีเซียนะครับ ที่พลัดหลงมาจากเพื่อนนะฮะก็ก็จะเป็นตัวเอกของเราก็คือลินดา นี่ก็ตื่นขึ้นมาด้วย อารมณ์แบบว่า งีอ่ะไม่น่าจะใช่ มีเสียงอืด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 ดีโดหรือเปล่าวะ เฮ้ยดีโดใครมันไกลมาเปิดดีโดสั่นไว้วะเฮ้ย ดื่มน้ำก่อนครับคอแห้งเมื่อคืนแห้งไม่น่าจะใช่ ขณะนี้ดิฉัน ตื่นมาในห้องนะฮะ ซึ่งก็พบกับโทรศัพท์กลางห้องดิฉันก็ไปดูโทรศัพท์ก่อนละกัน Hello ไอราไอราโทรเข้าฮะ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าแต่แปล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 ไม่ทันนะครับ อ่าฮะ ซึ่งโดยส่วนตัวผมผมเป็นคนไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะอ่ะ เออนั่นตะกี้ผีใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับผีใช่ไหมครับ สาบานกับผมใช่ไหมครับว่าผีใช่ไหมครับ ยังไม่ยังไม่มีอาอารมณ์แบบว่า ทำให้ผมขนลุกขนพองได้นะฮะตอนนี้ ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นอ่า tutorial ในการทดลองเล่นก่อนนะครับ ก็เราก็ออกประตูกันไปเลย นะครับ test ก่อน อ่าโอเคโอเคมีต้นกล้วยด้วย โอเคครับนั่นเน่ ใครอ่ะ เธอคือใครอ่ะ ดิสัมผัสได้นะครับเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ บรรยากาศอยู่ในสภาวะตึงเครียดนะครับ ฉันก็ทำโทรศัพท์ตก จิตวิญญาณแรงมากเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวสัมผัสได้นะคะว่าวิญญาณตรงนี้มีพลังงานบางอย่างอยู่นะคะเขากำลังจ้องมองคุณอยู่ค่ะ ดูสายตาของเธอสิคะ เฮ้ยเราจะไปยุ่งกันเราจะไปยุ่งกันดีกว่าครับ เดี๋ยวสัมผัสได้นะคะว่าตรงนี้ อ่าเดี๋ยวดิฉันขออ่าส่องดูอีกทีนะคะจะถ่ายรูปไปให้คุณริวดูนะคะหนึ่งแชะ หนึ่งแชะ ไม่มีอะไรฮะก็น่าจะเป็นอ่าดูจากสภาพการแล้วน่าจะเป็นผีตานีนะครับ อ่ะเราเราไม่ประมาทดีกว่า เราไม่ประมาทดีกว่า ครับตรงนี้ก็ มีป้ายโฆษณาซึ่งอ่า ฮัลโหลหนึ่งรูป เราจะไม่ประมาทครับ ตรงนี้นะครับ เพลกล้าวมีอ่า อะไรนะชิงช้า เอ้ยเฮ้ยเฮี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 ยมาไฟไอ้น้อง กระจอกมา ถือว่าตัวเกมเนี่ยครับทำได้อ่า เว็บแรกที่ผมเห็นตะกี้นะครับทำให้คนตุดลุกชูชันกันเลยทีเดียว แน่นอนครับว่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่า น่าจะเป็น บาทาบาทาคอนบาทาโคนน่าจะเป็นที่ขายป๊อปคอร์นนะครับตรงนี้ก็ อ่า ไอไข่ก๋วยเตี๋ยวเรือฮะ ซึ่งเราก็เดินมาเรื่อยๆนะเดี๋ยววิ่งดูครับ แน่นอนครับการเล่นเกมผีเนี่ยครับก็เราก็ปากของเราก็อย่าอยู่นิ่งฮะ ดิฉันสัมผัสได้ว่า น่าจะรอดผ่านได้นะครับ วืบ และแล้วณสถานที่แห่งนี้ อาจจะมีมวลสาร จักรยานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้เฮ้ย ตัวเกมถือว่าทำออกมาได้หลอนดีนะครับซึ่ง อ่า ไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรนะฮะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยช่ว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 ย หยิบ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  อ๋อ แมงฮะแมง ขังตัวเองไว้ทำไมวะเนี่ย ก็เข้าไปในบ้านเลยนะครับ เนี่ยตะกี้ผมเล่นมาถึงตรงนี้ครับเพราะว่าผมรู้สึกได้ว่าผมไม่อยากเข้าต่อทีนี้เรามาไปกันพร้อมกันเลยฮะสำหรับตรงนี้นะฮะ เงียบ คนหรือเปล่าวะ เฮ้ย อันนั้นแน่ แน่มีหนูด้วยนั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่ห้องน้ำจะห้ามน้องหรือยังไงจ๊ะ คือบรรยากาศที่อินโดนีเซียมันก็เหมือนกับบ้านเรานะฮะก็คือจ้วงจากตุ่มเหมือนกันนะฮะดูจากสภาพแล้วก็ เน่ใครมาแฟบไว้อะไรวะเนี่ย โกเต็ก นี่ ไอ้นี่แน่เลยครับ ใช่ใช่ไหมครับขนมปังของผู้หญิง โซฟีแบบขยับ ไม่ไม่โซฟีไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ใช่เราจะไม่พูดถึงนะครับ โอเคครับในห้องนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวในห้องต่อไปครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ดู Harry Potter นะครับเราจะมี Harry Potter ที่แอบอยู่ข้างหลังนี่ซึ่ง ดูนะครับว่า Harry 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 ไม่มีนะครับ มีรถบรรทุกครับ ไม่มีอะไรอะไม่มีอะไรเรายังอย่าอย่าเรากำจัดวงในการเดินเดี๋ยวนะฮะ เฮ้ยหิวข้าว เพื่ออะไรก็ไม่รู้ และบ้านหลังนี้ ท่านผู้ชมครับ อาจจะมีอะไรบางอย่างสถิตอยู่ ที่ทำให้ น้องลินดารู้สึกขนลุก ก็เป็นได้ ตอนนี้ครับ เฮ้ย เห็นเหมือนผมไหมครับ เข้าสู่ช่วงรายการ คนอวดหมี เราจะมาสืบกันนะครับว่า หมีตัวนี้ตัดสินใจผูกคอตายได้อย่างไร เราจะเข้าไปดูกันนะครับ ยิบ ดูจากสภาพการแล้วนะครับ หมีตัวนี้ เขาอกหักจากแฟนครับแน่นอนครับ เขาลากครับเขาลากเก้าอี้ตัวนี้น่าจะมาจากตรงนี้นะครับเขาลากครับเขาลากมาตรงนี้ แล้วเขาก็ปีนขึ้นไปผูกเชือกกับหลอดไฟนะดูจากสภาพการแล้วน่าจะใช่ หลังจากนั้นเขาก็โรยตัวมาแล้วหัวไปโขกกับขอบอ่าขอบโต๊ะนะครับเลือดกระจายเห็นไหมครับทุกอย่างมันลงตัวครับมีมือด้วยเห็นไหมครับมือนี่น่าจะเป็นอ่า สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเกิดจาก การฆาตกรรมนะครับฆาตกรรมในห้องปิดตายนะครับไม่ใช่โคนันไอ้จัด โอเคครับ น่าจะไม่มีอะไรนะฮะถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกก่อนนะครับลงอินสตาแกรมหนึ่งที ฮันเน่ เธอ เธอ เธอเธอมายืนทำอะไรเธอเธอ เธอเธอเธออย่าลิบลิ้นใส่เรานะเธอเธอ เธอเธอ What are you doing? ไม่รู้เหมือนกันกูมาทำอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยก็งงเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเธอไม่ใช่เพื่อนเรานี่เธอ หัวเราะอีก เหนียวแม่งเลยเปล่าเอาเลยเปล่า เฮ้ยถ้าฉันไม่ใช่เพื่อนเธอแล้วฉันเป็นอะไรอ่ะผีเหรอ เฮ้ยมึงไม่ใช่หมีมึงไม่ใช่ผีมึงเป็นหมีนะเหี้ย ตามฉันอ่า ไอ้กูตามมึงไปเหรอโอเคกูใจได้กูตามอยู่แล้วคนใจได้อะ เฮ้ยเดี๋ยวดิรอด้วย เนี่ยครับมันให้เราตามครับแต่ไม่รู้ว่ามันตามไปไหนครับ มันวิ่งเร็วครับ ไปไหนครับ ไปไหนอะครับ ขึ้นไปไหนละกันครับ รอด้วยได้ปะเธอตัวเธอ ตัวเธอ ตัวเธอเธอตัวเธออย่าหายไปอย่างนี้ มันจะหลอนนะตัวเธอ ดิฉันสัมผัสได้อีกแล้วค่ะ นั่นไงคะ ลินดายานโอกาส น้องสาวของเจนยานทิพย์ ดิฉันสัมผัสได้ว่าเป็นแมวค่ะ แมวค่ะ แมวค่ะอย่าเดินเข้ามาสิคะอย่าเดินเข้ามาค่ะ เตะแม่งได้เปล่า ไม่มีอะไรค่ะแมวแมวอ่าแมวแมวแมว แมว ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็จะเปิดเข้าไปก็จะเอ่อ น่าจะเป็นเอ่อดูจากสถานที่แล้วนะครับก็น่าจะเป็นเอ่อ หอพักหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งแบ่งกันเป็นล็อกๆนะครับ ซึ่งก็มีอ่า มีคุณอ่าโจร็อกโจร็อกกี้ด้วยนะฮะ ก็ห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรครับปิดประตูให้หน่อย ปิดประตูออกไปไม่ใช่ปิดประตูขังตัวเองสัตว์ โอเคครับ ตรงนี้ฮะ ไม่เป็นไรครับตรงนี้เรายังมีแมวเดินเป็นเพื่อนนะฮะ ตามมาไหม แมว โอเคครับแมวตามมาฮะอย่างน้อยเราก็มีแมวเป็นเพื่อนฮะ มันดังคำกล่าวที่ว่ามีแมวเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนเป็นแมวแฮ่ สถานที่แห่งนี้ คือห้ามน้อง ซันซิว อ่ามีที่อ่าที่โกนขนด้วยนะครับนั่นจะเป็นโกนขน ชัดเลย ชัดเลย นี่อะไรครับ นี่อะไรครับ ใช่ใช่ไหม หมวกนิรภัยใช่หรือเปล่า มีแต่ดูเป็นห้องน้ำที่สะอาดนะครับขี้เคอร์ก็ไม่มีนะฮะเนี่ย ไปก่อน อย่านอกเรื่องไปก่อน เปิดได้ไหมไม่ได้ เปิดได้ไหม ไม่ได้ นั่นไงเธออยู่นั่น คือจากรูปการนะครับ จากประสบการณ์การเล่นเกมประมาณอ่าสองร้อยห้าสิบวินาทีของผมนะครับผมรู้เลยเลยนะพอผมเข้าไปมันต้องเกิดเรื่องนะฮะ ซึ่งอ่าจากการที่เราจะ cast เกมคนเดียวอย่างนี้นะครับ รู้สึกได้เลยนะครับว่าเราควรจะเดินเข้าไปเฮ้ยเหี้ย รู้สึกได้เลยเฮ้ยเหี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 ้ย เหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย อ่า อ่า ผมว่า เราควรจะหยุดเกมนี้ไว้สักครู่นะครับแล้วก็ค่อยมา cast กันวันหลังนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่า อ่า ขนลุกจริงๆนะฮะ ขนตูดลุกชิวชันกันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนอ่าจะมี part ต่อไปไหมนะครับก็ คือขนาดเล่น demo จะขนาดนี้นะครับถ้าเกิดผมไปเอาในเกม Steam มานี่ผมคิดว่าคงจะเปลืองตังค์น่าดูนะครับ ก็ แล้วแต่แรงเชียร์นะครับใครอยากให้ผม cast อีกก็เชียร์กันเข้ามาแล้วกันครับสำหรับวันนี้ครับเจอกันครับ